สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 29 เมษายนค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าหลายๆคนติดตามนะคะความเคลื่อนไหวด้านข่าวสารต่างๆที่มีผลกระทบต่อการลงทุนนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทางด้านของเฟดเองนะคะนายเจอโรมพาเวลนั้นก็ออกมาประกาศยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งระบุบอกว่าเฟดเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็เตรียมการที่จะทำให้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวจากนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่ง
ซึ่งก็สอดคล้องไปยังคุณโจไบเดนนะคะที่เราได้มีการพูดคุยกันบนเวทีสภาคองเกรสกันด้วย เก็บภาษีกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญบอกว่าเตรียมที่จะทุ่มงบลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานกันด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งค่ำคืนวันนี้นะคะ 29 เมษายนนั้นก็ครบรอบ 100 วันพอดีแล้วค่ะหลังจากที่นายโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนะคะหลังจากที่ดำรงตำแหน่งแล้วก็ชนะการเลือกตั้งกันไปในช่วงต้นปี 20 มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมาก็เลยอาศัยนะคะถ้อยแถลงหรือว่าการแสดงวิสัยทัศน์ที่จะต่อยอดการปฏิรูปเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาให้พลิกฟื้นจากวิกฤตโควิด -19 ได้นั่นก็คือการระบุบอกว่าแผนภาษีคนรวยเนี่ยดำเนินการอย่างแน่นอนละค่ะโดยทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนได้แถลงต่อสภาคองเกรสของสหรัฐค่ะว่าณปัจจุบันนี้สหรัฐได้ผ่านพ้นจุดวิกฤตและเริ่มฟื้นตัวแล้วสำหรับเศรษฐกิจเนื่องจากได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 ที่ส่งผลทำให้ชาวอเมริกันเสียชีวิตจำนวนมากกว่า 500,000 คนและยังสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อเศรษฐกิจของประเทศนะคะดังนั้นต่อจากนี้เขาจึงขอให้บริษัทเอกชนและชาวอเมริกันที่ร่ำรวยเข้ามาร่วมแบกรับภาระด้านการเงินของประเทศให้มากขึ้นนี่เป็นเวลาที่บริษัทของสหรัฐและคนที่ร่ำรวยที่สุดที่คิดเป็นสัดส่วน 1% ของพลเมืองอเมริกันต้องช่วยแบ่งเบาภาระโดยรัฐบาลจะปรับขึ้นภาษีคนที่ร่ำรวยที่สุดและจะสั่งการให้สำนักงานภาษีดำเนินการกวาดล้างบรรดาเศรษฐีและมหาเศรษฐีที่โกงภาษีด้วยนะคะโดยในกรณีดังกล่าวนี้ ประธานาธิบดีโจไบเดนจะจัดเก็บภาษีเงินได้ส่วนบุคคลในอัตราสูงสุด 39.6% สำหรับผู้ที่มีรายได้มากกว่า 400,000 ดอลลาร์ต่อปีจัดเก็บภาษีกำไรจากการลงทุนหรือว่า Capital Gain Tax สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 1 ล้านดอลลาร์ต่อปีขึ้นไป พร้อมกับยุติการยกเว้นภาษีกำไรจากการรับมรดกด้วยและก็ยุติยกเว้นภาษีอัตราดอกเบี้ยของกลุ่มผู้จัดการกองทุนนะคะเพื่อนำเงินรายได้มาใช้ในการต่อยอดเศรษฐกิจต่อไป ถือเป็นถ้อยแถลงที่ระบุถึงแผนการเดินหน้าเศรษฐกิจสหรัฐละค่ะ หลังจากที่ทำงานมาครบ 100 วันค่ะ
ต้องบอกว่าในเรื่องของภาษีหลากหลายประเทศเขาก็มีการเข้มงวดเหมือนกันนะคะ อย่างล่าสุดในจีนเขาก็มีการเข้มงวดในเรื่องของภาษีที่จะจัดเก็บจากทางด้านของออสเตรเลียก็คือในส่วนของไวน์
ใช่ค่ะ
พอมีการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะทำให้ออสเตรเลียมีการส่งออกไวน์ไปยังจีนลดลงด้วยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นในเรื่องของการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างจีนกับออสเตรเลียด้วยนะคะที่มีการจัดเก็บภาษีจีนเขามีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น โดยส่งผลให้ออสเตรเลียนั้นส่งไวน์ไปที่จีนลดลงด้วยค่ะ โดยทางด้านของไวน์ออสเตรเลียนะคะ องค์กรในอุตสาหกรรมไวน์ของออสเตรเลีย เปิดเผยว่าผู้ผลิตไวน์ของออสเตรเลียมีการส่งออกไวน์ไปยังประเทศจีนเพียง 12 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย ในไตรมาสที่ 4 ปี 2563 ลดลงถึง 96% จากที่เคยส่งออกไปปีอยู่ที่ประมาณ 325 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าค่ะสะท้อนให้เห็นว่าการที่จีนสั่งเก็บภาษีไวน์ออสเตรเลียกว่า 100% เมื่อปีที่ผ่านมานั้น ส่งผลกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมไวน์ของออสเตรเลีย ซึ่งมีจีนเป็นตลาดส่งออกหลัก โดยปี 2563 ที่ผ่านมารัฐบาลจีนได้ตรวจสอบพฤติกรรมการทุ่มตลาดของบริษัทไวน์สัญชาติออสเตรเลีย ส่งผลให้ออสเตรเลียแทบจะส่งออกไวน์นะคะไปจีนไม่ได้เลย และยังคงเป็นเช่นนั้นในต้นปีนี้ด้วยก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ยอดส่งออกไวน์ของออสเตรเลียไปจีน ขยายตัวเลขหลักสิบมาเป็นระยะเวลาหลายปี ก่อนที่จะทรุดตัวลงหนักในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ 3 เดือนแรกยอดส่งออกไวน์ของออสเตรเลียไปจีนนะคะ ลดลง 24% นอกเหนือจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีการพูดคุยกันด้วยว่า หลังจากนี้ผู้ผลิตไวน์ออสเตรเลียเขาได้เลือกส่งออกไวน์ไปยังสหราชอาณาจักรแทน ส่งผลให้ยอดส่งออกไวน์ไปสหราชอาณาจักรเพิ่มขึ้น 30% โดยสหราชอาณาจักรถือว่าเป็นตลาดส่งออกไวน์อันดับ 2 ของออสเตรเลียรองจากจีนค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีประเทศอื่นๆกันด้วย ออสเตรเลียส่งออกไวน์ไปสหรัฐเพิ่มขึ้น 4% ในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าจีนนั้นก็มีการดำเนินการในเรื่องของการจัดเก็บภาษีกับหลากหลายประเทศเลยนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งไต้หวันนะคะ ที่ณปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาเรื่องของภาษี แล้วก็การระงับการนำเข้าสับปะรดด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นการค้าระหว่างประเทศที่ต้องติดตามแล้วค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของการต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ซึ่งณปัจจุบันก็มีหลากหลายประเทศหลากคิดค้นในเรื่องของวัคซีนนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของบราซิลนั้นก็เตรียมที่จะมีวัคซีนตัวแรกเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ โดยทางด้านของบราซิลนะคะ เตรียมที่จะเริ่มผลิตวัคซีนที่ใช้ชื่อว่าบูตันแวควัคซีนโควิด -19 ตัวแรกของประเทศนะคะ โจอัลดอเรียผู้ว่าการรัฐเซาเปาโลของบราซิล ประกาศค่ะว่าสถาบันบูตันตัน ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยทางการแพทย์ของรัฐบาลในนครเซาเปาโลนะคะ ได้เริ่มต้นผลิตบูตันแวคหรือว่าวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด -19 ตัวแรกของบราซิล ซึ่งจะมีการผลิตเองทั้งหมดโดยไม่มีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งเชื่อว่าชุดแรกเนี่ยน่าจะผลิตได้ 18 ล้านโดสภายในกลางเดือนกรกฎาคมนี้ และกำลังการผลิตอาจสามารถผลิตได้สูงถึง 100 ถึง 150 ล้านโดสภายในสิ้นปีนี้นะคะ พร้อมฉีดวัคซีนบูตันแวคที่ได้ทันทีถ้าหากว่าอัลวิซ่าซึ่งเป็นสำนักงานกำกับควบคุมทางสุขภาพของบราซิลนั้นอนุมัติ โดยมีการรายงานค่ะว่าบูตันแวคเองเนี่ยเป็นสถาบันที่ นอกจากบูตันแวคแล้วนะคะ สถาบันยังได้ผลิตและจัดการเรื่องการบรรจุหีบห่อของโคโรนาแวคซึ่งเป็นวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของซีโนแวคที่บริษัทเภสัชภัณฑ์สัญชาติจีน โดยบราซิลเนี่ยใช้วัคซีนโคโรนาแวคในโครงการฉีดวัคซีนของประเทศตั้งแต่ 17 มกราคมที่ผ่านมา สถาบันบูตันตันนะคะ เป็นผู้ผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่รายหลักของกลุ่มประเทศในซีกโลกใต้ด้วย และก็เป็นผู้ผลิตชั้นนำของกระทรวงสาธารณสุขบราซิล ที่ครองสัดส่วน 85% ของหุ้นส่วนระหว่างประเทศ ด้านการวิจัยวัคซีนตัวใหม่ค่ะ
ถ้าซื้อวัคซีนจากประเทศอื่นมาแล้ว แล้วก็มีการผลิตเองได้แล้วแบบนี้นะคะ
อืม
แน่นอนว่าประชากรของเขาก็จะมีการฉีดวัคซีนเพิ่มมากยิ่งขึ้น พอมีการฉีดวัคซีนแบบนี้ก็ถือว่ามีความมั่นใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งต่อตัวประชากรเองรวมไปถึงเศรษฐกิจกันด้วย อย่างของไทยเนี่ยยังคงรอวัคซีนจากที่ต่างๆเข้ามายังไม่มีในส่วนของการผลิตเองนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเลยอาจจะทำให้แม้จะมีวัคซีนเข้ามาแหละ
อืม
มีความมั่นใจต่อในเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว หรือว่าเรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตแล้ว แต่ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจนั้นอาจจะยังไม่ดีขึ้นมากนักนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติอาจจะเข้ามาที่บ้านเราลดลง ส่งผลให้ภาพรวมเศรษฐกิจในปีนี้มีการปรับตัวลดลงด้วยค่ะ โดยวันนี้ทางด้านของกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้ ปรับลด GDP นะคะ เหลือ 2.3% จากเดิมเนี่ยมองว่าจะขยายตัวได้ 2.8% ค่ะ โดยทางด้านของคุณกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง มีการเปิดเผยว่า GDP ในปีนี้นะคะ มีการปรับตัวลดลงมา 2.3% โดยมีช่วงคาดการณ์อยู่ที่ 1.8 ถึง 2.8% ค่ะ ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์กันไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2.8% จากผลกระทบของการระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ ทั้งในประเทศแล้วก็หลายประเทศที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การเดินหน้าระหว่างประเทศ รวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ได้มีการปรับตัวลดลง ปีนี้นะคะ น่าจะเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 2 ล้านคน จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านคนค่ะ รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงมาอยู่ที่ 1.7 แสนล้านบาท ลดลงมาประมาณ 49% จากคาดการณ์เดิมนะคะ ที่จะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 2.6 แสนล้านบาท หากหลายประเทศสามารถกระจายวัคซีนได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เชื่อว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจน่าจะเริ่มกลับมาได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็คือช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2564 ขณะที่ภาพรวมการส่งออกปีนี้นะคะ มองว่าจะขยายตัวได้ที่ระดับ 11% ดีขึ้นจากคาดการณ์เดิมที่ 6.2% เนื่องจากภาพรวมเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจประเทศคู่ค้าฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ส่วนในเรื่องของการเบิกจ่ายเม็ดเงินตามพรก.ฉุกเฉินนะคะ โฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าปีนี้เราจะสามารถเบิกจ่ายเม็ดเงินจากพรก.กู้เงินฉุกเฉินวงเงิน 1 ล้านล้านบาทได้ประมาณ 6.2 แสนล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากคาดการณ์เดิมนะคะ ที่มีการประมาณกันไว้ว่า 1 แสนล้านบาท และในปี 2563 มีการเบิกจ่ายไปแล้ว 3.4 แสนล้านบาท และคาดว่าในปี 2565 จะมีการเบิกจ่ายเม็ดเงินส่วนที่เหลืออีกประมาณ 5 แสนล้านบาท ซึ่งเม็ดเงินตรงนี้นะคะ ก็มองว่าจะเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ แล้วก็จะมีส่วนช่วยในการประคับประคองเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามภาคธุรกิจประกันชีวิตกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะ Allianz อยุธยาประกันชีวิต ประกาศเปิดตัวแม่ทัพใหม่พร้อมกันกลยุทธ์ในการเดินหน้าธุรกิจด้วย น่าสนใจอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการนะคะ มาดูในเรื่องของยุทธศาสตร์รวมไปถึงการดำเนินการในธุรกิจของประกันกันบ้างนะคะ ล่าสุดอาริอันอยุธยาประกันชีวิตค่ะ มีการเปิดตัวแม่ทัพใหม่ ที่สำคัญมีการวางกลยุทธ์ในเรื่องของการดำเนินงานกันด้วยนะคะ ทิศทางจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้จากรายงานพิเศษค่ะ
อาริอันส์อยุธยาประกันชีวิต เปิดตัวแม่ทัพใหญ่คนใหม่ นายโทมัส วิลสัน กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บมจ.อาริอันส์อยุธยาประกันชีวิต พร้อมเปิดเผยว่าในปี 2563 ที่ผ่านมา สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ แต่บริษัทยังทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจ จากการบริหารจัดการค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ ทำให้บริษัทมีรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่ง การให้บริการที่เป็นอันดับหนึ่งในใจลูกค้า ความใส่ใจในพนักงาน รวมถึงการปรับบริการสู่รูปแบบออนไลน์เพื่อก้าวสู่โลกดิจิทัล สำหรับปี 2564 ธุรกิจประกันชีวิตยังคงมีความท้าทายอยู่มาก และเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนในประเทศไทย บริษัทจึงได้วางกลยุทธ์ Strategy 2025 เพื่อสร้างการเติบโตอย่างแข็งแกร่งในระยะยาว ไปจนถึงปี 2568 โดย Allianz อยุธยาประกันชีวิต จะมุ่งเน้นไปที่ Growth สร้างการเติบโตในทุกช่องทางการขายร่วมกับพันธมิตร Product การพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยรักษาการเป็นผู้นำในประกันสุขภาพ และเร่งการเติบโตในประกันเพื่อการออมและลงทุน Operating Profit สร้างผลกำไรจากการดำเนินงาน ผ่านการใช้เครื่องมือดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้มีประสิทธิภาพ และ People การสร้างองค์กรมาตรฐานระดับโลก พัฒนาทีมงานคุณภาพ สร้างผู้นำรุ่นใหม่เพื่อช่วยขับเคลื่อนธุรกิจต่อไปในอนาคต
So our Strategy 2025 pillar strategy is all about laying the foundation for a successful company in terms of profitable growth with the right products to meet our customer needs at a cost-effective level with employees that are engaged and really able to support our customers. Our target for 2021 is obviously to increase profitability, and our target in terms of overall growth for the company is between 8 and 10%, but we expect more of that growth to come from agency and slightly less of that growth to come from other channels.
นอกจากนี้ยังได้ตั้งเป้าหมายให้ปี 2568 เป็นปีที่จะยกระดับธุรกิจในเครือ ให้มีมาตรฐานระดับโลกเหมือนกันทั้งหมดทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตธุรกิจอีกมาก และด้วยการสนับสนุนที่เป็นมืออาชีพจากทุกฝ่ายในองค์กร จะสามารถขับเคลื่อน Allianz อยุธยาประกันชีวิต ไปสู่การดำเนินธุรกิจในอีกระดับที่ตั้งเป้าไว้ได้
ถือเป็นกลยุทธ์การเติบโตนะคะที่มุ่งตอบโจทย์ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรลูกค้าหรือว่าผู้ถือหุ้นนะคะเพื่อยกระดับการให้บริการและก็ธุรกิจสู่มาตรฐานระดับโลกแล้วค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ติดตามกันต่อนะคะในแวดวงของการเงินรวมไปถึงในเรื่องของการลงทุนด้วยค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าภาคธนาคารนะคะมีการดำเนินการการให้บริการเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดเลยนะคะเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าค่ะ
อืมค่ะ
อย่างล่าสุดธนาคารกรุงเทพมีการเปิดนะคะโอนเงินไปยังสิงคโปร์ได้แล้วทำกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ โดยทางด้านของคุณพรนิต ตุลวัฒนจิต ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนมีการเปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพได้ร่วมเป็นหนึ่งในธนาคารนำร่องให้บริการโอนเงินระหว่างประเทศ ผ่านพร้อมเพย์อินเตอร์เนชั่นแนลระหว่างไทยและสิงคโปร์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าที่ต้องการโอนเงิน หรือรับเงินโอนระหว่างไทยสิงคโปร์ได้โดยสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย โดยใช้ข้อมูลเพียงเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ผูกไว้กับบัญชีพร้อมเพย์ประเทศไทย หรือ PayNow สิงคโปร์สามารถทำรายการได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ผ่านโมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ โดยปลายทางได้รับเงินทันทีเต็มจำนวน วงเงินทำรายการสูงสุด 1,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อวัน โดยการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์อินเตอร์เนชั่นแนลไปยังเบอร์มือถือของสิงคโปร์ เบอร์มือถือดังกล่าวนะคะจะต้องลงทะเบียนผ่าน PayNow กับธนาคารในสิงคโปร์ที่เข้าร่วมรายการ ซึ่งปัจจุบันมีธนาคารเข้าร่วมโครงการ 3 แห่งค่ะ ก็คือ DBS Bank Overseas Chinese Banking Corporation และ United Overseas Bank ค่ะสำหรับรายการโอนเงินตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน ไปจนถึง 31 กรกฎาคม 2564 จะมีค่าธรรมเนียมเพียง 75 บาทต่อรายการ จากปกตินะคะจะมีค่าธรรมเนียม 150 บาทต่อรายการค่ะ
ถือเป็นธุรกรรมทางการเงินที่ช่วยให้ลูกค้าสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ไปดูกันต่อค่ะสำหรับเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 แบบนี้หลายๆคนนะคะ อยากวางแผนการลงทุนแล้วก็อยากจะรู้ว่าตลาดหุ้นไทยจะยังสดใสเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือไม่ ล่าสุดมีมุมมองค่ะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์มาฝากกันนะคะ โดยประเมินว่าสถานการณ์การลงทุนในไตรมาสที่ 2 และไตรมาสที่ 3 นั้นยังดูไม่ค่อยสดใสสำหรับตลาดหุ้นไทยค่ะโดยทางด้านของคุณสุกิจอุดมศิริกุลกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดเปิดเผยค่ะว่าภาพรวมการลงทุนในปี 2564 มีความแตกต่างจากปี 2563 โดยมองว่าความเสี่ยงทางเศรษฐกิจกำลังลดลงแต่ความเสี่ยงด้านตลาดการเงินกำลังเพิ่มขึ้นโดยประเมินว่าการเสี่ยงภาพความเสี่ยงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจปี 2564 จะไม่สูงเท่ากับปี 2563 แม้การระบาดของโควิด -19 ยังไม่จบ เนื่องจากเศรษฐกิจโลกอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว มาตรการล็อกดาวน์ช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดี และวัคซีนก็เป็นความหวังที่จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้นจากการเปิดประเทศ ด้านผลกระทบการระบาดของโควิด -19 รอบล่าสุดมีโอกาสรุนแรงกว่ารอบธันวาคมปี 2563 ถึงมีนาคมปี 2564 ดังนั้นการลงทุนในช่วงไตรมาสที่ 2 และ 3 ของปี 2564 นี้ แนะนำให้หันมาเน้นหุ้นที่ปลอดภัย มีลักษณะเชิงรับที่มีการเติบโต รวมถึงลงทุนในหุ้นขนาดเล็กที่มีศักยภาพการเติบโตสูงกว่าหุ้นขนาดใหญ่ โดยหุ้นเด่นประจำไตรมาสที่ 2 ที่แนะนำคือ BDMS MINT BEM TWPC DOD ในขณะที่ไตรมาสที่ 4 คาดว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะดีขึ้นหลังจากเริ่มมีการฉีดวัคซีนแล้ว นักลงทุนค่อยปรับพอร์ตมาเน้นหุ้นที่สามารถเติบโตได้จากความสามารถในการแข่งขันหลังโควิด -19 รวมถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศ หากราคาไม่สูงเกินไป ส่วน EPS หรือว่า Earning per Share ของบริษัทจดทะเบียนปีนี้คาดว่าจะเติบโต 46% และปี 2565 เติบโตได้ 21% ค่ะ
เป็นมุมมองจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะที่ส่งคำแนะนำมาฝากนักลงทุนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ติดตามกันต่อใครที่บอกว่าอยากจะมองหาช่องทางการลงทุนในกองทุนกันบ้างล่าสุดบลจ.กสิกรไทยมีอีกหนึ่งกองทุนทางเลือกมาฝากกันด้วยค่ะโดยทางด้านของคุณนาวินอินทรสมบัติรองกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการลงทุนต่างประเทศบลจ.กสิกรไทยเปิดเผยว่าบลจ.กสิกรไทยได้มีการทยอยจัดตั้งกองทุน Term Fund Plus อย่างต่อเนื่องและสามารถระดมทุนได้ถึง 18,438 ล้านบาท โดยกองทุนล่าสุดนะคะชื่อว่ากองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ 2022i จะมีการเตรียมเสนอขายนะคะ ระหว่างวันที่ 5-11 พฤษภาคมนี้ โดยกองทุนนี้ค่ะจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย มีสัดส่วนประมาณ 60% ลงทุนผ่านกองทุนที่บริหารจัดการโดย Invesco บลจ.ชั้นนำระดับโลก ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการกองทุนตราสารหนี้ และอีก 40% ค่ะจะมีการกระจายการลงทุนในเงินฝากต่างประเทศ เริ่มต้นลงทุนนะคะ 500 บาทผ่านแอปพลิเคชัน K Plus หรือว่า K My Fund หรือว่าที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ และเมื่อกองทุนครบกำหนดอายุโครงการ เงินค่าขายคืนอัตโนมัติ จะถูกนำไปซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนเปิดเคตราสารระยะสั้นนะคะ หรือว่ากองทุนเปิดเคตราสารหนี้ระยะสั้น ตามที่ผู้ลงทุนได้แจ้งความประสงค์ไว้ เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะ ทั้งโอกาสการลงทุน ประเมินสถานการณ์การลงทุน แล้วก็ธุรกรรมดีๆด้วยนะคะ สามารถติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในรายการของเราเป็นประจำนะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ